สอนสร้างรายได้บน TikTok นะครับทำอย่างไรถึงจะมีรายได้ได้นะครับคือ1นะครับคุณสามารถนะครับสร้างตัวตนนะครับเพื่อต่อยอดจากธุรกิจเดิมนะครับใครที่มีตัวตนใครที่มีธุรกิจอยู่แล้วอยากจะออกมาสร้างตัวตนเนี่ยผมแนะนำเลยให้ทำที่ TikTok ก่อนเลยนะครับเพราะ TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่นำส่งดีที่สุดและสามารถสร้างตัวตนเนี่ยสามารถสร้างร้านค้านะครับทำให้เป็นที่รู้จักได้ง่ายมากที่สุดคุณจะออกหน้าเองหรือจะใช้คนอื่นออกก็ได้เช่นเดียวกัน 2นะครับสามารถทำ TikTok Seller นะครับการทำ TikTok Shop นี่เอง TikTok Shop เนี่ยใครที่มีสินค้านะครับสินค้าที่สามารถจับต้องได้นะครับสินค้าที่สามารถหยิบขึ้นมาขายของได้เนี่ยสามารถไปขายของใน TikTok Shop ได้เลยซึ่ง TikTok Shop ตอนเนี้ยเป็นอะไรที่ไวรัลมากๆครับคนสามารถพลิกนะครับพลิกชีวิตจากการขายของ TikTok Shop ได้นะครับ3คือทำ TikTok Affiliate นะครับคือขายอย่างเดียวไม่พอนะครับอยากจะให้คนอื่นมาช่วยขายนะครับแนะนำให้ทำ TikTok Affiliate ใน TikTok จะหาวิธีการหา Influencer หาคนที่มาช่วยเราขายของเนี่ยทำอย่างไรนะครับในคลาสผมมีสอนทั้งหมดเลยนะครับการไลฟ์สดก็เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของใน TikTok นะเพราะ TikTok เขาดันคลิปวิดีโอไม่เท่ากับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเนี่ย จะดันมากกว่านะครับคนที่ไม่รู้จะต้องเริ่มยังไงไม่รู้จะไลฟ์สดยังไงไม่รู้จะต้องพูดอะไรในไลฟ์สดเนี่ยในคลาสนะจะมีสอนเรื่องของการไลฟ์สดด้วยนะครับ สุดท้ายคือการยิงโฆษณาผ่าน TikTok Ad นะครับใครที่อยากจะสเกลยอดขายอยากจะเพิ่มยอดขายอยากจะให้คนซื้อมากขึ้นทำให้คนเห็นมากขึ้นผมสอนทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการทำ TikTok หมดเลยนะไม่ว่าเป็น TikTok Shop สร้างตัวตนไลฟ์สดการทำ TikTok Affiliate แล้วก็การยิงโฆษณาซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมจะสอนอยู่ในคลาสสอนสดนะครับการทำการตลาดบน TikTok การเพิ่มยอดขายบน TikTok นะครับทุกอย่างนะครับสามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะครับและอีกอย่างนะครับใครที่เรียนแล้วนะครับกลับไปทำแล้วยังไม่เข้าใจนะครับสามารถกลับมาเรียนซ้ำได้ใน1ปีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นนะคลาสนี้นะครับเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับคนที่กำลังแบบอยากจะสเกลยอดขายอยากจะเพิ่มยอดขายคนที่มีหน้าร้านค้าแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างได้เลยนะครับ